วันนี้ก็อยู่ผมช่อง K1m1234 นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Dumb Ways to Die 2 นะครับ โอเคมาเริ่มเลย โอเค loading โอเค ตอนนี้ผมก็มาเจออะไรอ่ะ โอเค Event Quick Play โอเคนะผมเดี๋ยวค่อยเล่นนะ ผมจะกดนี่ก่อน มีรูปตายขึ้นด้วย ครับ ครับราคา ครบ ปิดมาเยอะเลย อะไรอ่ะ โอเค safety bonus โอเค โอเค ได้12แล้ว อ๋อ เป็นแค่มีเกมเดี๋ยวแบบ โอเค ดู โอ๊ย อะไรอ่ะ clean อ๋อ อ๋อ ก็คือต้องแปรงฟันฉลามให้ดู ปลาวาฬดิ โอเค เป่า เป่าหรือเปล่า Have to jump the shark นี่โหเท่ ผมเท่ นี่กระโดดปลาฉลามโอ้โหรอด โอ้โหคุณเกมบอลเลยโอ้ยเร็วเลยคุยคุยคุย โอ้ยนี่โอ้โหลืม โอ้ยโอ้ยเกือบ ใหม่เพียบเลย Stay between the fact อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีของอย่าหนีไม่ต้องหนีไม่ต้อง ปลอดภัย โหเผยเหยียบทรายเด็กอุตส่าห์ทำตั้งนานเสียใจด้วย แล้ว โห ไม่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 โอ้โห เอา ค่ะ ค้าง Tap to walk beside โห on run ห้ามวิ่ง นี่รอด โอ้โห น้ำเย็น โอเค faster faster นี่กดเร็วเร็ว นี่รอดจากบาร์ นี่ โอ้โห อะไรเนี่ย โอเค536แล้ว โอเค นี่กระโดด โอ้โห โอ้โห เล็กมากเลยเนี่ยเข้ายังไงแอคคิวนะคอเล็ก โอเค ที่ทูไวหรือไม่ โอเค ต้อง โอเค ต้องหลบ ต้องหลบ โอเค รอด โอ้โห เจอแฮมเบอร์เกอร์ จากเหรียญเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้ว นี่ไง โอเค ต้องแปรงฟันอีกแล้ว โอเค โอเค นี่แปรงฟัน นี่แปรงฟัน โอ้ย โอ้โห เอาอะไรเนี่ย แปรงฟันไม่สะอาดเหรอ ขอโทษแล้วกัน โอ้ย โอเค โอเค ผมพอรู้เพิ่มนี้ โอเคมีเยอะอย่างเงี้ย โอเคงั้นผมจะด่าน Summer Stadium ต่อไป มัน push the button next no เอ้าเผลอกดเหรอ ผมกด กดทำไม โอเค Summer Stadium โอเค อะไรฮะ ห้ามว่ายน้ำเวลากินอิ่มเข้าใจไหมท่านผู้ชม ห้ามว่ายน้ำเวลากินอิ่ม เพื่อความปลอดภัย ใช่ Have to rush attack อะไรอ่ะโอ้โห ผมเล่นแบบนี้เป็นอ่ะ โอเค Have to dive โอ้โหเจ็บเข่า โอเค ได้อยู่ดิ faster faster โอเค เอา โอเค นี่สเก็ตเลอร์สมบูรณ์ โอเค313ละ Don't burn have to tan โอเคนี่ เอา โอ้โห โอ้โห ตัว โอ้โหโอเค เครื่องกาแฟ tap swipe to turn อะไรอ่ะ เอ้า โหโดนโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ยผมพลาด โอเค นี่ โหเจอเพื่อนกินของอยู่ โอเค แว็ก นี่ โหให้ยุติแบบ โอ้ยพุย หรือเปล่า ทางเดิม โหอีกแล้ว โอเค908แล้ว908แล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ โหเร็วเร็วมาก โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นด่านอื่น โอเคตอนนี้ผมก็ขอจะเล่นเอเลียนาแลนด์ โอเค ด่านอะไรเพียบเลย ต้องเดินโอเค โอ้โหปิ้งตกน้ำ โอเค ไปอ่ะชิวเด็ด นี่ รอดโหจะไปด้วย โอเคตอนนี้312แล้ว โอเคทับสู้ไว้เดแอนิมอลโห กระโดด แบบขั้นเทพ นี่โอ้โหโอ้โหคือเกือบโอ้โหให้มงกุฎละ โอเคขอสเตอร์ เนี่ยเอ้าโอ้โหโดดปลาหมึก ยักษ์โอ้ย ลืม น้อง balance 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 โอ้โหไม่พยายามโอ้โห โอเค complete นี่ ระเบิด โอ้ย ทำไมต้องแบบนั้นอะ Land safely till to get the parachute โอ้โหแกไม่ได้ อ๋อได้แล้วคีนี่ปลอดภัย กลางเทสาบแบบดีเซอร์ คิวนี่โอ้โหเอากระเป๋าหยิบดิหยิบบ้างอย่าตกอย่าตก นี่หยิบกระเป๋าเหมือนเดิม โอ เคไป103แล้ว103แล้วโอเคดีดีดีทำ นี่ เร็วกว่าเดิมจับบาร์ลิ่งตุ่มเลยโอ้ยโอเค925 9 925แล้วเตอร์ โอเค รีบรีบ โอเคโอเคก็ เหมือนเดิมโอ้ย ครับโอ้ยขับยังไงเนี่ย โอเค1,044แล้ว วางลืมโอ้โห ทำไมเนี่ย โอเค โอเคแตง โอเค ตอนนี้สองดาวหมดเลย โอเคนั้นผมขอจะเล่นฟรีเซอร์ อะไรอะฟรีเซอร์ ไว้ ไม่รู้อะ อะไรอะ โอเค ผมต้องรีบ รีบรีบเลื่อน แบบเร็วๆโอ้โหแล้ว ได้ปลาเพียบเลยปลาฟรี นี่เอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่คอนเทนต์คอนเทนต์นี่ บอกไปโอ้โหแผ่นกินตบมือให้ไม่ใครปุยดอกหลังด้วย โอ้ คือกดที่นี้ก็ได้ นี่ สวย โอเคสวยสองเอ็ดละ ต้องตบตบ ตบตบตบ ตบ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 กดรัวกดรัว นี่ชนะโอ้เฮ้ย5-31แล้ว คอมเพลตนี่ รอด โอ้ ผมไฟไหม้ โอเคจะตอนลิกเดโพโอเคไม่ต้องลิก โอเคโอเค นี่มัน โหคนออฟสครีมชีวิตคอมเพลตโอเคพัตเตอร์ กดกดกด โอเค นี่ปลดไฟแทน โอเค โอเคกลูมโหแมลงเพียบกดดิ ไม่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 จะคูโอ้ย กดไม่ทัน ซีฟรับเดอะสกินทุกกินด้วย นี่กดรัวๆโหเวลาหมดเร็วมาก ได้ เกือบ โอเคโอ้โหนี่ปลาเพียบเลย1,045เตอร์ ทีอ๋อโอเคทีโอ้โหเว้ยจะไม่ตรงนั้นโอ้โหโอเค ต้องตบไว้พันกินได้ไม่โอ้โหจะแพ้แล้ว เฮ้ยอย่าแพ้มันกินอย่าแพ้มันกินโอ้ยโอ้โหโดนตบแทนโอ้ แพ้อีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค โอเค ตอนนี้ผมก็เหลืออีก3ด่าน โอเคนั้นผมขอเล่นด่านไม่ด่านสุดท้ายแล้ว โอเค ตอน push the button there's no emergency โอเค ห้ามกดปุ่มห้ามกดปุ่มฉุกเฉินเวลา แบบมันไม่มีอะไรกดผมจะกด เก็บติปโบนัสเพิ่ม54โอเครีเซฟเราเฟน โอเคได้เยอะอยู่ เฟตตี้ อะไรเนี่ย โอเค โอ้โหลูกเอเลี่ยนมานี่ โอ้โห โอเคเป็นล็อกแล้วของเพชรเพชร โอเคได้เสาสัญญาณโหเป็นพี่ตบหน้าเลยไง โอเค โอเคดีซี ทีทีโอ้ โอเค โหยอดดูแบบนั้นเลยโอ้ กินดูจัดด้วย โอเค แคปเลยเอเลี่ยน โหเป็นพัน กี่นะเกียนละ ที่เหลือค่าเซฟ โอเค ปลอดภัย ฮะ โอ้โหดูบ้าน บ้าน โอ้โห โอ้โหช้ามากชม โอเคได้ รอด อะไรเนี่ย เด็กเด็กปั้นทรายเฉย โอ้ย ถ้าไม่จะซีโร่ อีกแล้ววัว โอ้ย รอด นี่ โอ้โหดูต้านแทนอีกแล้ว โอเค นี่รีบรีบรีบไม่ โอ้ โอเค โอเคโอเค faster faster อีกแล้ว โอเค ต้องรีบ ไม่ไม่ โอ้ทำไมอะ ยังไงผมก็กดไม่ทันผมต้องรู้อยู่แล้ว โอเค โดแตง โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ พอแค่นี้ครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ